สวัสดีกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo โกไซมัสนะครับก็ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมโอมนะครับกับในรายการรีวิวมังงะนะครับผม อี พี ที่อ่าสิบเก้าหรือยี่สิบ <laughs> โอเคจำไม่ได้นะครับประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมจะมารีวิวเรื่องชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องของทางค่ายฟินิกส์นะครับผมได้ แอล ซี มานะครับผม ก็ผมบอกก่อนเลยนะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมนะครับค่อนข้างชอบอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมคือผมอ่านแล้วมันเพลินนะครับเรื่องนี้คือเพลินมากนะครับสำหรับคนที่แบบชอบแนวแบบต่างโลกอะไรเงี้ยผมว่าเพลินนะครับเรื่องนี้เนาะอ่ะซึ่งเรื่องนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมก็คือราคาปกติของฟินิกส์นี่แหละนะครับถ้าเกิดซื้อตามข้างนอกก็จะถูกกว่านี้นะครับอาจจะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นแนวอ่า fantasy นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ใหม่นะครับผมของทางฟินิกส์เขาเลยนะครับผมบอกเลยนะคือพอผมอ่านจบแล้วอะผมแบบ อยากตามเรื่องต่อไปแบบรวดเร็วนะครับผมแต่คือก็อย่างว่าผมค่ายฟินิกส์เขาก็ออกค่อนข้างช้าเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมดองกันไปนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะโอเคก็มาดูกันที่รูปเล่มเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับปกนะครับผมปกนอกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะทับไปถึงข้างในนะครับ ด้านปกในนะครับปกในก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ เป็นแบบเรียบๆหรูๆนะครับ อย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ด้านในนะครับผมจะมีหน้าสีอยู่หนึ่งหน้านะครับผมนี่เนาะมีอยู่หนึ่งหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักเรานะครับผมนางเอกเรานั่นเองเนาะ โอเคผมขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่าเรื่องนี้นะผมจะไม่สปอยให้เยอะนะครับผมเพราะว่าผมจะให้เพื่อนๆไปตามอ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างอ่าน่าสนใจอยู่นะครับผมเป็นเกี่ยวกับแบบ นางเอกนะครับผมไปเกิดใหม่ในต่างโลกเนาะแล้วแบบ โอ พี นะครับผมแบบโคตรโกงอะไรอย่างนั้นนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมเขาว่าเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยมันโกงแค่ไหนสำหรับในโลกนี้นะครับผมโอเค let's go โอเคครับผมก็สำหรับด้านเนื้อหาของเรื่องนี้นะครับผมก็จะเปิดมาที่เรานะครับผมจะเห็นเด็กสาวคนนึงนะครับผมกำลังนั่งจ้องกระจกตัวเองอยู่เนาะซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะครับผมนี่ก็คือนางเอกของเรานั่นเองนะครับซึ่งนางเอกของเราเนี่ยเป็นคนนะครับผมที่มาเกิดใหม่ในต่างโลกนะครับผมซึ่งในชาติก่อนเนี่ยนางนะครับผมเป็นแค่อ่าเด็กมหาลัยนะครับผมชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเนาะแล้วเขาก็ได้ถูกรถบรรทุกชนนะครับผมทำให้มาเกิดใหม่นะครับในต่างโลกนะครับซึ่งนะครับผมโลกที่เขามาเกิดใหม่เนี่ยเขานะครับผมได้เกิดมาอยู่ในตระกูลที่แบบเป็นลูกขุนนางนะครับผมซึ่งนะครับผมตระกูลที่นางเอกอยู่นะครับผมเป็นตระกูลที่ไม่ค่อยมีคนชอบเท่าไหร่นะครับผมก็คือคนเกลียดตระกูลของนางนี่แหละนะครับผมเพราะว่าแบบเห็นว่าแบบเป็นตระกูลที่แบบเกาะคนอื่นกินอะไรอย่างนั้นนะครับผมแบบเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งนะครับผมมันยังไม่จบแค่นี้ครับผมความซวยของนางเอกเรานะครับ ความซวยของนางเอกเราก็คือในโลกนี้นะครับเมืองนี้นะครับถูกก่อตั้งโดยผู้กล้านะครับผมแล้วก็สตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งจอมมารนะครับผมที่ผู้กล้ากับสตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปจัดการนะครับผมมีขนสีดำนะครับผมซึ่ง พอจอมมารมีขนสีดำใช่ไหมครับผมซึ่งในโลกนี้เนี่ยคนที่มีผมสีดำเนี่ยค่อนข้างหาได้ยากมากหรือแทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะครับซึ่งการที่นางเอกเนี่ยมีผมสีดำในโลกนี้นะครับผมทำให้ทุกคนนะครับเกลียดนางเอกนั่นเองนะครับผมแบบเห็นแล้วแบบเออเนี่ยเป็นตัวอัปมงคลเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบเป็นจอมมารอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมทำให้นางเอกนะครับรู้ตัวเนาะว่าแบบเออเนี่ยนี่เราถูกเกลียดเข้าเลยนี่หว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่านางเอกแกเนี่ยมีความทรงจำของชาติก่อนอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กใช่ไหมครับผมแต่ว่าสมองเขาเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมพอเขานะครับได้อ่านหนังสือได้นอนคิดอะไรต่างๆนะครับผมเขาก็ได้รู้นะครับว่าความจริงเนี่ยตัวเองนะครับผมได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกของเกมจีบหนุ่ม อาร์ พี จี นะครับที่เคยเล่นนั่นเองเนาะซึ่งในโลกนี้นะครับผมนางเนี่ยได้เกิดเป็นเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่ามิเอล่านะครับผมซึ่งมิเอล่าเนี่ยนะครับเป็นบอสลับนะครับผม <laughs> เป็นบอสลับนะครับผมที่เหนือกว่าจอมมารอีกนะครับผมซึ่งแสดงว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่เก่งกว่าจอมมารนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเป็นฝ่ายที่แบบ เป็นฝ่ายไม่ดีนะครับผมซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยจะถูกผู้กล้านะครับผมฆ่านั่นเองเนาะซึ่งนะครับนางเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยไหนๆกูก็จะตายแล้ว <laughs> แบบยังไงยังไงก็ต้องจบแบบ bad end นะครับโดนผู้กล้าฆ่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับผมนางนะครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยกูไปจัดการจอมมารเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่านางเนี่ยต้องการที่จะมีชีวิตแบบสงบสุขนะครับไม่ได้อยากเป็นบอสลับหรือว่าอะไรนะครับคราวนี้นางก็เลยวางแผนชีวิตแล้วครับผมว่าแบบเออเนี่ยทำทำยังไงดีว่าที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังพอที่จะไปฆ่าจอมมารได้หรือว่าแบบวางแผนชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่ะและทีนี้นะครับผมพอนางเนี่ยวางแผนชีวิตอะไรเสร็จใช่ไหมครับนางก็เริ่มนะครับทำการออกไปล่า monster นะครับผมตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเลยนะครับ monster ตัวแรกที่นางฆ่าก็คือ slime นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนางก็ level up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนแบบพลังของนางนะครับผมเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนแบบสามารถลงไปใน dungeon คนเดียวได้เลยนะครับผมก็คือปราบบอส dungeon นั่นเองคนเดียวนะครับผมด้วยตัวคนเดียวเนาะ และหลังจากนั้นนะครับผมเวลานะครับก็ได้ผ่านไปกี่ปีไม่รู้นะครับผมจนนางอายุสิบห้าปีเนี่ยพอนางอายุสิบห้าปีนะครับนางก็ได้ไปเข้าโรงเรียนหลวงนะครับผมซึ่งเป็นโรงเรียนที่แบบอ่าเอาไว้แบบสอนเวทมนต์สอนอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งพอจะเข้าโรงเรียนเนี่ยครับผมมันจะมีสิ่งเล็กๆนะครับผมที่เรียกว่าการวัดพลังก่อนเข้าเรียนนะครับผมเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ่านางเนี่ยอยู่เลเวลเท่าไหร่นะครับผมเพื่อที่จะได้แบบจัดลำดับอะไรถูกนะครับผมซึ่งพอตอนที่นางไปโรงเรียนเนี่ยนะครับสายตาทุกสายตานะครับผมก็จับจ้องเหยียดนางกันทุกคนเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเพราะว่านางนะครับผมมีผมสีดำนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้นะครับเรานะครับผมก็จะได้เห็นการวัดพลังนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยมีคนนะครับผมที่เลเวลสิบนะครับผมคือแค่เลเวลสิบเนี่ยทุกคนนะครับผมก็ตื่นเต้นกันหมดแล้วครับผมเพราะว่าในโลกนี้เลเวลสิบนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมนางเอกแกนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าคนเนี่ยเลเวลสิบเนี่ยคนยังตื่นเต้นขนาดนี้ถ้างั้นนางเนี่ยขอสักเลเวลห้าก็พออะไรอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าแบบ get ไหมครับเพราะว่าแค่เลเวลสิบเนี่ยมันก็เด่นถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมถ้านางเลเวลเยอะกว่านั้นเนี่ยแล้วนางยิ่งผมดำนะครับผมนางจะยิ่งแบบเป็นผู้ที่แบบถูกเกลียดขึ้นมาอีกอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่คราวนี้นะครับ พอนางนะครับผมได้ไปวัดใช่ไหมครับผม นี่ครับผมนางเลเวลเก้าสิบเก้าครับผมเป็นเลเวลที่สูงที่สุดในอาณาจักรสูงที่สุดในประเทศรอบข้างเลยนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับ พวกแบบคนวัดหรือพวกแบบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยเครื่องคงพังมั้งอะไรอย่างนั้นนะครับผม แล้วทุกคนนะครับผมก็ทำหน้าอึ้งกันนะครับแบบว่าเอ๊ะเลเวลเก้าสิบเก้าอย่างนั้นเหรออะไรอย่างนั้นนะครับผม นางก็ได้คิดแล้วนะครับผมว่าแบบเออลาก่อนนะครับชีวิตวันสงบสุขของเรา อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมที่แบบอยู่ในโรงเรียนนะครับของนางเอกนะครับผมแล้วนางเนี่ยก็จะแบบคอยแสดงเวทมนต์ของนางนะครับผมที่แบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะแบบ show off นะครับผมเพราะนางเนี่ยเก่งที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่านะครับมันไม่จบแค่นี้ครับผมคือนางนะครับผมที่เลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับแล้วแบบมีผมสีดำใช่ไหมครับผมก็แบบถูกเหยียดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอรู้ว่าเลเวลเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับผมคนอื่นนะครับก็เลยคิดหนักกว่าเดิมครับผมว่าแบบเออเนี่ยไอเนี่ยมันโกงแน่นอนนะครับผมแบบโกงสกอร์โกงคะแนนอะไรอย่างนั้นนะครับผมทำให้นางเนี่ยถูกเกลียดมากกว่าเดิมอีกนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในโรงเรียนนี้เนี่ยมันจะมีพวกตัวละครหลักนะครับผมก็คือเป็นตัวละครหลักในเกมจีบสาวนั่นแหละนะครับก็จะมีคนนี้นะครับผมคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีประมาณสามสี่ห้าคนอะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่ะซึ่งทุกคนเนี่ยเกลียดนางเอกหมดเลยนะครับผมเพราะคิดว่านางเอกเนี่ยโกงแน่นอนอะไรอย่างนั้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบนางเอกเรานะครับผมจะ show off ไปเรื่อยๆนะครับประมาณเนี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู show off สักตอนแล้วกันนะครับช็อต show off เนาะ โอเคเราเอาเป็นช็อตนี้แล้วกันนะครับผมเป็นช็อตที่นะครับอาอาจารย์เนี่ยนะครับผมสั่งให้นักเรียนทุกคนนะครับผมยิงเวทมนต์นะครับใส่อ่าหุ่นนะครับผมซึ่งเป็นหุ่นที่แม้ว่าแบบอัศวินอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ยังไม่สามารถทำลายได้นะครับผมแบบต้องใช้แบบแรงหลายๆครั้งหลายๆวันนะครับเพื่อที่จะสามารถทำลายมันได้นะครับหลังจากนั้นนะครับนางเอกนะครับก็ได้ถามครูไปว่าเอโต ถึงทำเป้าหมายพังก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผมครูมันก็บอกนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยเป็นนักเวทในราชสำนักเนี่ยยังทำลายมันไม่ได้นะครับผมแล้วเธอจะไปทำอะไรได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทำพังได้ก็ไม่มีปัญหาจะอะไรอย่างนั้นนะครับนางนะครับผมก็ได้ยิงนะครับผม เวทมนต์มืดนะครับผมที่หาได้ยากที่สุดนะครับผมในจักรวรรดินี้นะครับยิงออกไปเป็นเม็ดถั่วเขียวนะครับขนาดเท่านี้นะครับแต่เมื่อไปถึงตัวหุ่นนะผมก็ตามสภาพครับ หุ่นระเบิดตุ้มตามเลยครับ <laughs> ทำให้คนที่แบบดูถูกนางเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะครับผม อะไรสไตล์นี้นะครับช็อต show off เขานะก็คืออลังการมากนะครับคือเอาจริงๆมันไม่ได้มีแค่ดีนะนางแบบมีโชว์ skill แบบอลังการกว่านี้เยอะมากนะครับผมเท่มากนะเท่มากซึ่งเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าผมค่อนข้างชอบมากนะครับผมใครที่แบบลังเลอยู่แบบเออเนี่ยจะซื้อดีหรือเปล่าว่าแบบมันไม่มีพระเอกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมผมบอกเลยนะว่าเรื่องเนี้ยผมว่ามีพระเอกนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นคนเนี้ยนะครับ คนนี้นะครับ ซึ่งในเล่มแรกเนี่ยครับผมเหมือนพระเอกจะออกมาแค่ตอนเดียวนะครับแบบหน้าเดียวเลยนะครับช็อตเดียวเลยเนาะแบบเป็นเหมือนจะเป็นคนที่ไม่เกลียดนางเอกนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะนางเอกจะฆ่าจอมมารได้หรือไม่หรือว่าจะร่วมมือกับพวกที่เกลียดตัวเองอะไรอย่างนั้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่านะครับผมสำหรับคะแนนทางด้านลายเส้นเนี่ยผมบอกเลยผมให้สิบเต็มสิบนะครับลายเส้นคือลายเส้นเขาวาดผู้หญิงออกมาได้น่ารักอีกแล้วนะครับดูดิ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับลายเส้นเนาะวาดผู้ชายออกมาดูดีวาดผู้หญิงออกมาสวยนะครับสำหรับเรื่องนี้ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับสำหรับลายเส้นเนาะเอาจริงๆแค่หน้าปกก็รู้เลยนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยลายเส้นแม่งสวยแน่อะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเหมาะกับใครใช่ไหมครับผมบอกเลยนะว่าเหมาะกับทุกคนนะครับผมที่ชอบแนวต่างโลกนะครับผมชอบแนวแบบตัวเอกนะครับผมแบบเก็บพลังเอาไว้นะครับผมแบบไม่กล้าแบบโชว์ขึ้นมาให้มันแบบสุดนะครับผมไม่งั้นจะแบบโลกระเบิดตู้มอะไรอย่างนั้นนะครับผมซึ่งเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมแบบเวลาเห็นนางเอก show off ทีนึงคือแบบขนลุกอะนะครับแบบเออเหี้ยโคตรสมน้ำหน้าพวกแบบคนที่แบบดูถูกนางเอกอะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะซึ่งเรื่องนี้นะครับผมว่ามีพระเอกนะครับผมใครที่แบบกลัวว่าแบบเออเนี่ยเรื่องนี้มันจะแบบมีแค่ตัวเอกแบบแบบเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมบอกเลยว่ามีพระเอกนะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมผมอ่านแบบแป๊บเดียวจบนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเคก็มันมีนิยายด้วยนะครับผมใครอยากอ่านต่อจากในมังงะเนี่ยก็ไปอ่านนิยายกันได้นะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคก็ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ